ถ้านายจ้างเพิกเฉย ลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง พูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือภาครัฐจะจ่ายเงินแทนนายจ้าง โดยมีเพดานจ่ายสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทสำหรับเรื่องเงินอื่นก็คือค่าจ้างค้างจ่าย ถ้าเป็นเงินค่าชดเชยก็จะจ่ายสูงสุดอยู่ที่เจ็ดสิบวัน ก็คือเอาฐานค่าจ้างคูณเจ็ดสิบ จ่ายทดแทนแทนนายจ้าง หลังจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างจ่ายเงินให้กับลูกจ้างแล้ว กองทุนก็ต้องไปดำเนินคดีกับนายจ้าง ส่วนงานภาครัฐก็จะไปตามเอาเงินกับนายจ้างซึ่งไม่เกี่ยวกับลูกจ้างแล้ว ลูกจ้างได้เงินจากกองทุนแล้ว เห็นไหมครับ กฎหมายมันมี ถ้านายจ้างเขาเพิกเฉยมันไม่ได้หรอกมันก็ถูกรัฐดำเนินคดี แต่เราไม่เข้าใจข้อกฎหมายเราเลยคิดว่านายจ้างได้คำสั่งมาแล้วเขาเพิกเฉย และเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องได้รับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ถ้าเราถูกโกงค่าจ้าง รัฐจ่ายให้ ผ่านกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เห็นไหมครับเขียนคำร้องอ่ะมันดีจะตาย เพียงแต่เราคิดว่าเขียนไปเขาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เขาไม่เข้าข้างเราหรอก คิดใหม่ทำใหม่ครับ มาเขียนคำร้องเถอะ แล้วบอกผมเดี๋ยวที่เหลือผมตามเรื่องให้ ผมตามให้ทุกเคส ได้เงินทุกเคสนะครับ ไม่เคยมีเคสไหนที่ไม่ได้เงิน ไม่เคยมีเคสไหนที่ไม่ชนะ เพราะอะไรเพราะกฎหมายมันคุ้มครองแรงงานมันเขียนมาดีแล้ว เพียงแต่ว่าเรา ลูกจ้างเนี่ยขาดความรู้ ที่จะเข้าถึงกฎหมายไง ไปยื่นคำร้องก็ไปเจอเจ้าหน้าที่รัฐที่มันไม่ดีอ่ะพวกอัปรีพูดจาไม่เพราะพูดจาเข้าข้างนายจ้าง แต่ถ้าเมื่อไรเรายืนยันยื่นคำร้องนะไอ้พวกเนี้ย มันก็ทำตัวเป็นอื่นไม่ได้ มันจะทำได้ก็คือหนึ่ง หลอกบอกเราไม่ให้เขียนกลับไปคุยกับนายจ้างเองไหมลองไปคุยกันก่อนไหมไปปรึกษากันก่อนไหมเดี๋ยวเคลียร์ให้ไหม ให้เรายืนยันเขียนคำร้อง เท่านั้นแหละ พอเขียนคำร้องเสร็จทุกอย่างมันเป็นไปตามขบวนการ